السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องมุสลิมที่เคารพรักทั้งหลายอัลฮัมดุลิลลาห์ แล้วเราก็เรียนมาเรื่อยๆจนถึงหน้าที่สี่สิบห้าแล้วนะครับ มาทีนี้คือมาถึงว่า เรื่อง สาระสำคัญในการที่เราเรียนนี้เพื่อต้องการที่เราจะ รู้จักอัลลอฮฺตะอาลาเพื่อต้องการที่เราจะรู้ฟังอะไรคือเป็นอะไรนั่นเอง ทีนี้ถ้าหากเราไม่เข้าใจก็แสดงว่าเรานั่นคือเป็นพื้นแล้วกับพี่น้องนะแสดงว่าเรานั่นคือเป็นคนที่ว่านะไม่รู้ฟังไม่เข้าใจในหลักการของศาสนาอิสลาม นะเท่าที่ควรที่มาเป็นปนั้นนะครับพี่น้องเราก็จำเป็นที่จะต้องศึกษาต่อ ศึกษาจนถึงนู้นแหละอุตลุบุลอิลมามินัลมะฮดีอิลัลละห์สุจาจงเรียนวิชาความรู้ตั้งแต่อยู่ในเปลจนถึงลุ่มฝังศพนุพี่น้องนะทีนี้เรียนอะไรละนั่นเรียนฮุกกมฮุกกมของอัลลอฮฺตะอาลา ทีนี้ฮุกกมของอัลลอฮฺตะอาลานั้นมีอยู่สามฮุกกมหนึ่งฮุกกมเอาฮุกกมอากายฮุกกมแห่งปัญญาสองคือฮุกกมชะรอคือฮุกกมเกี่ยวกับบทบัญญัติและก็สามคือฮุกกมอาดาตก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ นาธรรมดาทั่วไปและนี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาไปเลย วันนี้ก็จะพูดต่อนะครับชาดัน Bermula wujud Allah Ta'ala. ทีนี้คำว่า wujud Allah Ta'ala คือ Allah Ta'ala มีนั่น dan zatnya itu และก็ zat ของแกนะก็ว่าตัวของแกนั่นแหละ Allah Ta'ala ไม่เป็นตัวเป็นตนนะแต่ว่าตัว zat ก็คือตัวนั่นแหละในแปลปันอื่นก็มัน นะ ก็ว่าปนั้นแหละไม่รู้ฟังแล้วไม่ใช่ได้ Dan zat itu และก็ zat ของ Allah Ta'ala นั้น bukannya ia jisim นะคือไม่ใช่ jisim นะคือ zat ของ Allah Ta'ala ไม่ใช่ jisim jisim คืออะไรล่ะเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นนั่นคือ jisim ชั้นที่หนึ่งก็คือผิวหนังชั้นที่สองก็คือเอ็นชั้นที่สามก็คือ เนื้อชั้นที่สี่ก็คือเลือดชั้นที่ห้าก็คือกระดูกห้าแล้วก็หกก็คือไขมัน นั่นก็เรียกว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่ใช่จิซิม นะแสดงว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่เหมือนนี่นะเป็นเนื้อนะก็ได้จิซิมเป็นนั้นนะ Dan ia bukan นะ dan ia itu bukan jauhar และก็อัลลอฮฺตะอาลาไม่ใช่จาวฮาร์กันแล้ว อะไรคือจาวฮาร์ก็คือมาซึ่งไม่มีความสามารถที่แบ่งได้เขียนกับความที่แบ่งได้ไหมล่ะ ความที่คือมาถึงเราเล่นเล่นโทรศัพท์ปนี้นั่นจะต้องใช้วัดความที่ นะความที่นี่แหละคือมาถึงเจ้าฮาดก็ไม่ใช่เหมือนกัน นะความที่เออโมเลกุลเออสสารเออ นะเซลล์ต่างๆอันนั้นคือมาไม่นั่นก็ได้เจ้าฮาดต่างเพแหละตกลงว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่ใช่ยิซิม และอัลลอฮฺตะอาลาไม่ใช่เจ้าฮาด แต่เราบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลามันมันเป็นยิซิมไม่ใช่แล้ว แต่ว่าอัลลอฮฺเป็นเจ้าฮาดก็ไม่ไม่ใช่แล้ว Dan bukan ia arad และก็อัลลอฮฺตะอาลานั่นแกไม่ใช่อารด อ่านั่นแกไม่ใช่อารดอะไรละอารดนั่นคือสีดำสีเขียวสีเหลืองมันไม่ใช่ แล้วก็รู้อะไรละข้างบนข้างหลังข้างซ้ายข้างขวาไม่ใช่นั่นคือตุฮัน นะแล้วก็เหล็กใหญ่นะเหล็กใหญ่สูงต่ำเตี้ยอันนี้คือมาถึงไม่ใช่นั่นก็เรียกอารด ตกลงไอ้ปนี้เลยคือมาถึงเราอยากเข้าใจว่าเอ๊ะอะไรตุฮันมีนะแต่ไม่มีสถานที่อยู่ให้กับมันปนนั้นแล้วนะในเรื่องสักทีนะอันนี้ก็เรียกว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่ใช่อารดอารด Dan bukan ia ittihad และก็อัลลอฮฺตะอาลานั้นไม่ใช่เป็นอะไรละหุ่นนะ นะหุ่นทวนอิตติฮัดนะหุ่นทวนนะอิตติฮัด อัลอิตติฮาดูบิวาจิบินกุวะตีก็เรียกนะคือมาถึงการสมานสามัคคีนั่นคือทำให้ อะไรล่ะ นะทำให้แข็ง แข็งแรง นะก็คือพลังนะเพราะนั้นเลยอัลติฮาดูบิวาจุนกุวะตีอัลลอฮฺตะอาลาก็ไม่ใช่เพราะนั้นไม่มีคำว่าห้างหุ้นส่วนอัลลอฮฺตะอาลาไม่มี นะคือไม่มีทีเดียวใครบอกว่ามีแล้วก็มาติ้งเลยพี่น้องเออ เราอยู่ว่าลาชารีกะละเราอยู่อ่านเผลอแล้วอัลลอฮฺตะอาลาไม่มีนี่ไอ้ดังปนั้นนั่นแต่ว่ามีไม่ได้แสดงว่าเรานั้นพลาดแล้วนะตกลงกี่อย่างเลยแหละหนึ่งจิซิมอัลลอฮฺตะอาลาไม่ใช่จิซิมอัลลอฮฺตะอาลาไม่ใช่ญะฮัดอัลลอฮฺตะอาลาไม่ใช่อารดและอัลลอฮฺตะอาลาไม่ใช่อิตติฮัด Dan bukan ia halun และก็อัลลอฮฺตะอาลาไม่ต้องการสถานที่พวกฮาลุนนะ นั่นฮาลุนคือสถานที่นะแสดงว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่มีปนั้นนั้นแต่ใครบอกว่ามีฮะมันเพื่ออะไรนั้นอากีดะห์เรานะเปลี่ยงมาแหละ นะเปลี่ยงเลยแหละอันนั้นคือปนั้น Dan tiada ia berjihad และก็อัลลอฮฺตะอาลาไม่เป็นไม่มีทิศทางนะไม่มีจิฮัดนะปะนูปะนี้เออปัดพืชแล้วไม่มีจิฮัดนู่นเราหันหน้าเวลามายังเราหันหน้าไปไหนแหละหันหน้าไปทาง ทิศตะวันออกคือบ้านเรานะก็ได้ว่ากิบลาดเลย อันนั้นไม่ใช่อันนี้อัลลอฮฺตะอาลาใช้ให้เราทำ ไม่ใช่อัลลอฮฺตะอาลาอยู่แค่นั้นไม่ใช่เมื่อกันนบีอิสรามิราจไปให้อัลลอฮฺตะอาลาอยู่กันในซิดรตุลมุนตะฮาไม่ใช่เป็นหลักฐานตรงนั้นนั้นตุฮันนัดพบไม่ใช่พบแค่นั้นเมื่อนบีมู และพบกันไหนละแกผู้เศร้าพวกเขาตุรซีนาวะกัลลัมัลลอฮุมูซาตักลีมาแค่ไหนละนั่นคือแสดงว่าอัลลอฮฺตะอาลาแกปันปื้ละนั่นคือแสดงว่า Tuhan นั้น นะแกทำได้ตั้งปีแล้ว Dan tiada baginya และไม่มีให้กับ Tuhan นั่นแหละ jihad นะ jihad ตนนะบัญ jihad jihad คือ jihad ก็ไม่มีติดติด นะปานุติดปานี้ Kerana bahasa ia tidak berhad เพราะแท้จริง Allah Ta'ala แกไม่ได้ นะหุ้นส่วนกับใครไม่ตั้งบริษัทกับใคร berhad นั่นฮะ berhad นะ berhad ก็ได้ไม่ได้ตั้งอะไรหุ้นส่วนกับใครไม่ห้างหุ้นส่วน Allah Ta'ala จำกัดไม่มีนะเพราะนั้นนั่นนะใครว่ามีมั้งอ่ะ นะไม่ได้นะว่าเพราะนั้นนะพลาดได้พี่น้องเออนะ Dan tiada ber berhad แล้วก็ไม่ใช่เป็น berhad กันโอ้ berhad กัน นะ berhad นะนะไม่ นะ berhad นะ berhingga หัวใจอะไร berhad วะ berhingga อ่านผิดนะก็มาถึงกิตาบเขาเลยเพราะนั้นเลยมันซีโอ้มันขี้มันกาดแต่ว่าโอ้ berhingga คือมาถึงไม่มีกับสิ้นสุดมัน Tuhan นั้น คืออะไรบาก Dan tiada dan tiada นะ baru และ Allah Ta'ala ไม่ใช่ไหมนะไม่ก็ไม่ นะไม่ก็ไม่นะ Dan berlain-lain และก็เลย adanya itu kemudian มีนั้น dengan tiap-tiap sesuatu กับสิ่งหนึ่งอันนี้แหละคือแสดงว่าเรานี่จะต้องศึกษาจะต้องเรียนรู้ให้เข้าใจ แต่เราไม่ศึกษาเราไม่เรียนรู้แสดงว่าพลาดเม็ดพี่น้องเออนั่นแหละเพราะอะไรเขาอยู่ว่าว่าในแรงนะ นะปโนปนีปนันเต็นว่าพรือตัวหันอยู่ข้างบนนะปนัน นะปนันแหละ Seperti firman-Nya เหมือนกับที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสว่าไลซะกะมิสลิฮิชัยอุนวะฮุวัสซะมีอุนบะซีรอันนั้น Tuhan ว่านั้น Artinya tiada seperti Allah Ta'ala suatu jua pun. หมายถึงว่า Allah Ta'ala ไม่เหมือนสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลย ก็เหมือนไม่ใช่นะก็เหมือนไม่ใช่นะไม่ใช่ Allah Ta'ala ไม่เหมือนกับสิ่งหนึ่งสิ่งใด Dan ia juga yang amat mendengar Allah Ta'ala นั่นแหละเป็นผู้ที่ amat mendengar เป็นผู้ที่ได้ยินเม็ด นะ amat mendengar คือได้ยินเม็ดนะว่าเสียงสิ่งนั้นจะได้ละ สิ่งนั้นจะไม่ได้ยินที่สักทีก็ตามสู้ลูฮีก็เดิมฮะเพราะนั้นเลย นั่นคือหมายถึงอะไรล่ะคือยังไม่เกิดเสียงที่ก็สู้ลูฮีก็เดิมแต่ได้ยินเสียงแล้วตันยีซีฮะดีษ นะคือเพราะนั้นเลยตกลงว่าจะต้องเรียนรู้ไหมล่ะเรียนให้รู้ความอะไรคือซูลูฮีกอดีมอะไรคือตันยีซีกอดีมอะไรคือนะปนุปนีนั่นคือปีเร Lagi amat melihat dan Allah Ta'ala เป็นผู้ที่เห็นทั้งเพเลย นะจะอยู่ไกลเออจะอยู่แค่เอออยู่เป็นพื้เออนั่นคือ Tuhan นะ Tuhan ไม่เหมือนกับเราแหละเรานั่นคือ ใกล้ๆเราแลไม่เห็น นะพอใกล้สักนิดเราไม่ได้ยินนะเพราะนั้นแหละนั่นคือเราแต่นี่เราจะเอาลักษณะของมัคลุไปให้กับ Tuhan ได้ไหม ไม่ได้นะไม่ได้ต่อเพราะนั้นแหละ Dan lagi tidak bersahabat และก็อีก Allah ตะอาลานั้นไม่ใช่เป็น นะ bersahabat นะ bersahabat มีอะไรเป็นเป็นเพื่อนเป็นเกลือโอ้แต่ว่าคอลีลุลลอฮ์นั่นแหละนบีอิบราฮิมคอลีลุลลอฮ์อ่านั่นคืออิบราฮิมนั้นเป็นเพื่อนกับอัลลอฮ์ตะอาลาไม่นะก็หมายถึงว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นนะแกเนื้อว่านั้น Dan tiada ia beranak oleh Allah Ta'ala นั้นแกไม่เกิด นะแกไม่เป็นป่าเคย Dan tiada ia beranakkan asa แล้วก็อัลลอฮ์ตะอาลานั่นคือไม่ถูกเกิดไม่นะ asa ia Allah Ta'ala องค์เดียว Tiada sekutu ไม่มีการหุ่นทวนให้กับแก baginya Dan berkehendak tiap-tiap barang yang lain kepadanya และก็มีความต้องการ สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์คือเรื่องอิฟติกอร์ ไม่อิฟติกอร์คือ jadi Allah Ta'ala ไม่มีสักสิ่งหนึ่งแต่ว่า Allah Ta'ala มันพูดอิสติกนะ นะ Allah Ta'ala นั่นคือมหารวยนะอิสติกนะมหารวยรวยนั่นแหละคือแสดงว่า Allah Ta'ala นั้น นะคือพันนั้นที่จะต้องเรียนไม่โวเรียนให้รู้และก็เรียนให้เข้าใจ นะทีนี้การที่เราจะได้ละจะมายังสักทีจะต้องรู้จักเจ้าของ ไม่ใช่เดี๋ยวเราเมื่อกี้เราไปหานะ ไปหางานนั่นแหละแต่หากเราไม่รู้จักเจ้าของนี่แสดงว่าเราจะเอาตังค์แก่ไหนเลยเอาแก่ใครเลยนะเพราะนั้นแหละไม่รู้จัก นะ Sebab firman-Nya Allah Ta'ala, แล้วก็ Allah Ta'ala ได้ทรงตรัสว่ากุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุสซอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัดโอ้อันนี้คือหมายถึงเกี่ยวลักษณะของ Tuhan ไป นะแต่นั่นคือหมายถึงว่าใครอ่านในนี้นั้นได้ผลบุญใหญ่โตใครก็ตามที่อ่านกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด สามครั้งนบีบอกว่าเพื่อละนบีบอกว่าคือเหมือนกับเขานั้นอ่านกุรอานจบเล่มหนึ่ง ทีนี้ในสมัยนั้นเลยมาการอัลตานบีก็ได้บอกบรรดาซอฮาบะห์ว่าใครก็ตามที่มีความสามารถอ่านกุรอานจบ ในคืนนี้คืนเดียวนะต่อต่อเช้าแกจะให้รางวัล รางวัลอะไรก็ไม่รู้นั่นนะที่เมื่อเกิดมาถึงว่าให้รางวัลทีนี้บรรดาซอฮาบะห์ต้องการที่จะเอารางวัลก็อ่านกันแหละ นะอ่านดูอ่านอ่านแล้วอ่านแล้วคือไม่จบสักทีไม่ได้จบว่าสามสิบยุย มันจะมันจะมันฮิตเตียไม่มีใครจบพอมาถึงว่าเช้าเช้านบีถามว่าใครมั่งที่ว่าอ่านกุรอานจบแต่คืน ไม่มีใครสักคนยกมือนะแต่มีคนเดียวที่ว่ายกมือนั่นคือใครละไซดีนาอาลีนะไซดีนาอาลี นะไซดีนาอาลีบอกว่าฉันเลยอ่านจบทีนี้บรรดาซอฮาบะห์ก็หันไปเลยไซดีนาอาลีแกอ่านป่าเดย แกอยู่แหนงดอกแกแต่นั้นปนุปนี้ดอกแกไม่จะอ่านปืน นั่นก็ได้บากโกแล้วบุษนะนะแหนงอย่างเดียวบากโกเลยอาก็มาถึงว่าพอพอนั้นเสร็จมันบอกยารอซูลุลลอฮ์แกว่าเต้นเคยบอกไม่ใช่เออใครก็ตามที่อ่านกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดจบสามครั้ง อ่านจบสามครั้งนั้นเท่ากับว่าเต้นเท่ากับว่าคนคนนั้นอ่านกุรอานจบเล่มหนึ่งอ่าตกลงว่านบีบอกนะอามลับบิก ครับผมนะอาจารย์ก็เหมือนกันแหละนั้นตกลงว่านบีก็ยอมรับตกลงว่านะคนที่สุดยอดว่าเพื่อนคือจะบรรดาคอลิฟะห์ทั้งสี่ก็คือไซดีนาอาลีไซดีนาอาลีนะเพราะนั้นเลยตกลงว่าเรียนเลยพี่น้องนะเพื่อเข้าใจ Artinya katakan olehmu ya Muhammad หมายถึงว่าเจ้าจงประกาศเถิดโอ้มุฮัมมัดนะประกาศ bermula Allah Ta'ala asal แต่จริง Allah Ta'ala องค์เดียวนะองค์เดียวแต่เป็นผู้เพื่อก็ Allah Ta'ala องค์เดียวนี่ไม่ใช่ปนุปนี้ dan lengkap ia นะแล้วก็ Allah Ta'ala นั้นเป็นที่พึ่งเสมอนะ lengkap ia yakni berkehendak นะ tiap-tiap orang yang lain kepadanya คือมาถึงทุกสิ่งทุกอย่างนอกจากแกนั้นมีความต้องการกับแกพี่แสดงว่ามีความต้องการได้คือมาถึงอะไรสิเขาขอดุอาขอดุอาเลยยาอัลลอฮ์ยาตุฮันเออคือมาถึงว่าพังหุเบ็ดแล้วน้ำท่วม พังเบ็ดแล้วคือมาถึงเขาระเบิดพังเบ็ดแล้วคือพนุปนีนะคือมาถึงข้อแก้ไขแล้วข้อแค่อัลลอฮ์ตาลาให้มันหยุดเสียนะเมื่อกับนบีว่านั่นแหละทูเจ้าจงข้อดุอาทูเจ้าจงช่วยเหลือกับผู้ที่ซอลิมและผู้ที่ถูกซอลิมนะคือมาถึงข้อดุอาข้อหาการช่วยเหลือแก่ผู้ที่ซอลิมและก็ผู้ที่ถูกซอลิมทีนี้บรรดาซอฮาบะห์ก็ถามทันทีเหมือนกันแหละเฮ้การที่ว่าเราช่วยเหลือกับบรรดาผู้ที่ถูกซอลิมนั้นไม่พลื้อเลยแต่เป็นพลื้อแล้วคือมาถึงว่าไปนะไปข้อช่วยเหลือกับคนที่ว่าทุกคนที่ซอลิมนั้นไม่บันพลื้อนะเมื่อวันนั้นเลยนบีก็ตอบทันทีเหมือนกันตอบว่าคือการที่ว่าให้เขาช่วยเหลือกับคนที่ซอลิมนั้นเป็นพื้นแล้วให้มันหยุดเสียนะอย่าซอลิมเลยเตือนอัลลอฮ์คือมาถึงเอ็นดูเพื่อนมั่งตะโกงต้นโกงเลยเหตุปโนปนีคือมาถึงนั่นคือการเร่ช่วยเหลือกับคนที่ซอลิมอย่าให้มันทำเลยให้มันหยุดเสียนั่นเลยฝันนั้นนั่นคือแสดงว่าเราแต่เราจำหะดีษมากๆได้อัลฮัมดุลิลลาห์ใครก็ตามที่จำหะดีษมากๆคืออัรบะอีนะหะดีซันนะเพียงสามสิบหะดีษนั่นก็หมายถึงว่าบารออะตุนมินันนาพ้นจากไฟนรกเลยพี่น้องเออจำไม่เวอร์ให้จำก็เอาออกมามั่งเลยนะได้ฟังไม่ใจได้ Dan tiada ia beranak, Allah Ta'ala ไม่ไม่มีลูก dan tidak diperanakkan dia ไม่นะ dan tiada ada seorang jiwa pun และไม่มีใครสักคนหนึ่ง yang sebangsa baginya ที่เหมือนกับ Tuhan นะไม่มีไม่มีใครที่จะเหมือนกับ Tuhan นี่แหละคือแสดงแสดงว่าเราจะต้องศึกษาจะต้องเรียนรู้อันนี้คือหมายถึงว่าเด็กปนคือหมายถึงเขาเรียนแล้วก็แบบนี้นะแต่ให้ดีเลยนะก็ไปเรียนกะซาวุฟกันไปโกกันให้ชำนาญนะให้เป็นคนมาเฮดนะตั้งสามวิชานี้เลยชาดัน Manakala tahqiqlah oh ในเมื่อว่าสุจามีความแม่นยำแล้ว tahqiq แล้ว นะกูจะต้องอยู่ปนี้แหละจะกมาตึงมาห้วยเพื่อนนี้กูปักไปในปลายสายเลนนี่เจ้ากูปักลึกแล้วกูมาตึงเขาอยู่เย้าเป็นเพื่อกูไม่ไปไหนแล้วนั่นอันนี้เรานี่พอเห็นว่าเขาให้ตังตรงนี้นะมาตึงทันทีเปลี่ยนทันทีฮุกมไม่ได้นั่น <laughs> เพราะนั้นเลยทีนี้วันนบีบอกพูดละ นะคือมาถึงโตกอดีไม่อยู่ซ้ำ สองกอดีนั้นเข้านรกและก็หนึ่งกอดีเข้าสวรรค์ นะทีนี้สองที่เข้านรกหรือบรรพแล้วคือมาถึงตัดสินฮุกมแล้วโดยที่ไม่ได้สอบสวนอะไรต่างเพ นะตัดสินแล้วไม่ฟังแล้วมามาถึงมาปนุปนี้ตัดสินนั่นเข้านรก แล้วก็สองคือมาถึงสอบแล้วปนุสอบแล้วกว่านี้คือพยานอะไรเสร็จชับเรียบร้อยแต่มันมีอยู่ฮิตนึงก็ได้ละสินบน <laughs> คือมาถึงเตือนตัดสินให้ยานะได้ยาให้เตือนเบิ้ลหนึ่งว่างไปตกลงรับตกลงตัวคนดีนั่นเข้านรก ทีนี้ก็มาถึงอันที่สามคือเข้าสวรรค์นะมันก็มีการสอบนู้นสอบนี้สอบนั้นแล้วก็มาถึงว่าตัดสินตาม ตามที่สอบไม่ได้มีอะไรสินบนเออไม่มีอะไรเป็นอุปนิเนี่ยนี่เลยเข้าสวรรค์ตกลงเป็นบรรพตัวก็ดีลำบากไหมลำบากพี่น้องเออ <laughs> อย่าแต่เป็นแต่แต่ไม่นั่นจริงๆให้ตักกิกจริงๆ Manakala tahqiqlah memandang bu ini nama suci nan ke mateng มีความแม่นยำแล้วนะมีความปนุปนีแล้วในการมองตรงนั้นนั้น akan bahasa tidak yang mewujud ini ไม่มีข้อที่ยังนี่ นะข้อที่ยังทั้งหมดคือเรากันไหมเรากันเลยนะดวงดาวเอออะไรเออไฟฟ้าเอออะไรทั้งหมดนั้นเป็ดไก่แมวนะเหมือนกันเลยนะแมวมันหนักเลยนะ Hanya Allah Ta'ala jiwa แต่ที่ Allah Ta'ala แต่นั้นแหละที่อะไรล่ะที่mewujud ที่แท้จริง ไอ้คนอื่นไม่ไม่นะไอ้คนเนอะไรทั้งหมดนั้นไม่พนะเพแหละ Dan adalah wujud sekalian alam ini ini wujud alam ทั้งหมด alam ทั้งหมดนี้นั่น นะ alam ทั้งหมดนี้จะเป็นไฟฟ้าเออจะเป็นอะไรปันุปนิเออมนุษย์เออบ้านอากาศบ้านเรือนเออไม่ใช่มันจะเหตุ bagi jiwa Allah Ta'ala นะ jiwa นะคือมาถึงเป็นการที่ว่าให้พุทธขึ้นมาด้วยการมีอัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้นแหละที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดมาจากตุฮาน นะคืออะไรล่ะซูฮูดุน กัสเราะห์มินันวะฮดะนะเพราะนั้นแหละคือซูฮูดอัลลอฮฺตะอาลานั้นมาจากคนคนเดียวคืออัลลอฮฺตะอาลาไม่ใช่คนนะแต่แปลให้ดูฟังดอก <laughs> ไม่ใช่คน Bagi wujud นะคือมาถึงให้กับwujud daripada hakikatnya ke wujud hakikat ของมันแล้วก็ที่จริงก็มันฮา นะ hanyutnya นะ ia hiyan dan waham jiwa คือหมายถึง hanyut ia นะ hanyut คือหมายถึงว่า นะพ้นไป นะจากการอะไรคือหมายถึงว่าkhiyan khiyan ก็ไม่เอาคือหมายถึงว่าเอ๊ะซาซาปนี้แหละไม่ก็ว่าซานี่ไม่เอานะkhiyan เอ๊ะกูซาซาปนี้แหละได้ไหมว่าซาซาฮุกุมไม่ได้ซาซาอัลลอฮฺตะอาลาปนี้เลยไม่ได้ซาไม่ได้จะต้อง ยากิน ยากินอย่างเดียวอัลลอฮฺตะอาลาไม่ใช่ปนี้นะไม่ใช่ปนี้ไม่ใช่นั่นคืออัลลอฮฺไม่ใช่ปนี้dan waham ก็ไม่เอาวะฮัมนี่คือนักปราชญ์ไม่รู้เรื่อง แต่ว่าซอนนี่คือหมายถึงปลารู้เรื่องซอนก็ไม่เอาขิยานก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอาแต่เราเดียวเอาอย่างเดียวคือยากินแต่วิชาได้วิชาเตาฮีดกับวิชาตะซะวุฟ นะจะกินอย่างเดียวแต่วิชาไปก็นั่นคือซอนนี่ได้ นะกับยากินแต่ว่าเชาะไม่เอา นะวะฮัมก็ไม่เอานะวะฮัมก็ไม่เอา Dengan dia bangsa kepada wujud Ta'ala ที่เขาเรียกในในด้านของการมีอัลลอฮฺ Ta'ala dan tidak yang mewujud pada hakikatnya คือไม่มีในการที่ว่ามีกับในด้านhakikatนั้น dan hanya Allah Ta'ala jiwa ที่มีจริงๆนั่นคืออัลลอฮฺ Ta'ala เท่านั้นแหละ นั่นมีจริงอัลลอฮฺ Ta'ala เท่านั้นแหละคนอื่นไม่ Maka fana pada ketika itu sekalian perbuatan makhluk ตกลงว่าตอนนั้นแหละ fana หมดนาการกระทำมัคลุทั้งหมดนั่นคือหมายถึงเป็นเจด้วยเป็นพืชก็เลยแต่แต่หาว่าอัลลอฮฺตะอาลาหลังบุมก็เสร็จ นะตุฮันไม่ต้องมากไหมนะคืออะไรน้ำมามากมากก็มาถึงเม็ดนะไฟมามากมากก็มาถึงเม็ด นะคือระเบิดแล้วฮะไฟนั้นนะระเบิด นะระเบิดแล้วก็ถึงมามากมากบ้านก็โหอะไรก็โหอัลลอฮฺน่าเอ็นดูจานนะคือมาถึงมาอย่างกลางกลางอะไร กลาง สิ่งก่อสร้างที่ว่าโหปัง นะลำบากมันก็เลยเนาะ Dan asma'nya และก็มาถึง asma' ke Allah Ta'ala pada asma' dan asma'nya แล้วก็ asma' asma' ทั้งหมดชื่อชื่อทั้งหมดนั้นอยู่ใน asma' ของ Allah Ta'ala ทั้งสิ้น Dan sifatnya และ sifat นั่นก็มากัน sifat Allah Ta'ala ทั้งสิ้น Dan zatnya pada zat Allah Ta'ala ทั้งหมดนั่นคือแสดงว่าไม่มีอะไรนอกจาก Allah Ta'ala เพราะนั้นแหละคือเราจะต้องได้ khaliq tafakkaru bala tafakkaru fil khaliq ทุกเจ้าไม่ต้องไปพิจารณาในตัวของอัลลอฮ์บรรพเพราะว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นคือเนื้อว่าอะไรอะไรทั้งหมด Maka tiadalah tinggal lagi ก็ไม่เหลือเลย นะ pada ketika itu ในเวลานั้น pada makhluk กับ makhluk นี้อะไรล่ะ hanya kian นะเท่านั้นเองซาปนันดอกdan waham และก็วะฮัมแต่นั้นแหละไม่dan hapuslah sekalian asas ini คือมาถึงว่า ตกลงว่าสูญไป นะให้ไปทั้งหมดทั้งหมดนั้นด้วยร่องรอยอันนี้แหละ นะ pada muksid kepada ผู้ที่ให้ร่องรอยคือใครละอัลลอฮฺตะอาลา แสดงว่าเรานี่คือทำเออซาดอกใช่ว่าเออกะมกะมขาดหวา ในสามปีนี้ทำเป็นพืชแล้วก็ตามกฎกฎอะไรคือหมายถึงกฎของการเรียนการสอนนั่นคือหมายถึงว่าในปีสามปีนี้ทำเป็นพืชที่ให้เด็กมีความฉลาด นะปนุปนิห้าและวิธีการครูนะครูนะทีนี้ก็เมื่อไรตัวอิหมัมตัวกอเตบิลันทำเป็นพืชที่จะให้เด็กเยาวชนก็เราเด็กก็เรานั่นคือให้ผลจากยาเสพติดโอ้ทำลำบากเหมือนกันมันเนาะ Dan dilihatnya แล้วก็เห็นมันนะ akan hakikat alam ini คือหมายถึงเห็นที่ว่า hakikat ของอาลัมนี่ข้อเท็จจริงของอาลัมที่เราอยู่นี่จริงไหมบางที dengan sebenarnya โดยแท้จริง นะ maka adalah dilihat segala perbuatan ini ก็จะเห็นบรรดาการกระทำทั้งหมด dalam yang di alam ini ที่อยู่ในอาลัมนี้ sekaliannya ทั้งหมดเลย นะ segala perbuatan Allah Ta'ala เป็นการกระทำของ Tuhan ทั้งเพ นะ Allah Ta'ala ทำทั้งเพแหละนะเพื่อก็เลยใจและคือนี่และคือพี่น้อง เราจะต้องเรียนให้รู้และให้เข้าใจ นะเรียนให้รู้และให้เข้าใจแล้วก็มาถึงพอเข้าใจแล้วนั่นแหละคือเราจะต้องมีการเอติกอดพันนั้นเลย ไม่ใช่เอติกอดพันอื่นได้ไหมล่ะไม่ได้นะวันนั้นแหละมันเป็นสิ่งที่ลำบาก ลำบากแรง Adalah hamba ini และก็มาถึงว่าอัลลอฮฺตะอาลานั่นคือเป็นผู้กระทำกับบ่าวนี่ seperti umpama benang yang tergantung pada hawa jiwa เหมือนกับเส้นด้ายที่ลอยอยู่ในอากาศ นะเส้นด้ายนั่นคือมาถึงลอยอยู่ในอากาศนะคือปนูปนีทีนี้เราคิดแล้วที่เราเป็นปนันเนอไม่ใช่ปนัน Ditiup oleh angin คือมาถึงลมมันเป่าไปนู่เป่าไปนี่ลอยอยู่พนันเล็กกาซานอกาซินี่คือไปนู่ไปนี่ tidak baginya perbuatan มันไม่ใช่มีอะไรสักสิ่งหนึ่งนั่นแหละคือพี่น้อง นะคือแสดงว่าเรานี่จะต้องเรียนไหมเวอเรียนเลยถ้าเราไม่เรียนคือหมายถึงว่าเราก็จะเกิดความผิดพลาดขณะว่าเราเรียนอยู่ปนี้ก็โอ้มันจะต้องมีความตากีกจะต้องเป็นคนที่มีความแม่นยำเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะแต่ถ้าเราไม่เรียนพี่น้องเออพี่กับเพื่อนมากันเลยดูเลยนะทั้งหมดนั่นคือเป็นการที่ว่า ทำเป็นพืชที่จะให้เรานั้นเข้าใจทำเป็นพืชที่จะให้เรานั้นได้รับความรู้ให้มากที่สุดที่จะมากได้เพื่อต้องการที่อัลลอฮฺตะอาลาจะให้เราเป็นคนที่อาริฟีน นะเป็นคนอะไรล่ะหนึ่งชาริอะห์เราจะต้องเรียนสองตาริกะเราจะต้องเรียนแล้วก็ฮากิกะเราจะต้องเรียนและก็เรียนถึงมะริฟะตุลลอฮ์อาวะลุดดีนีมะริฟะตุลลอฮ์แต่ถ้าเราเรียนถึงตรงนั้นแหละอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องเออตะดอปัญหาอะไรเลยนะไม่มี นะคือไม่มีปัญหาอะไรนะอันนี้คือแสดงว่าเราจะต้องศึกษาต่อไปอินชาอัลลอฮ์วันนี้ก็เพียงแต่นี้แหละวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์วะมัฆฟิเราะตุฮ์วะริฎวานุบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีน